ในโลกที่แปรเปลี่ยนรวดเร็ว เต็มไปด้วยภัยพิบัติ โรคภัย ความรุนแรง และความไม่แน่นอน มนุษย์ต่างแสวงหาที่พึ่งพิง เมื่อสติปัญญาไม่สามารถคาดเดาทุกเหตุการณ์ได้ ความหวังจึงเบนไปสู่สิ่งที่เหนือเหตุผล เช่น โชคลาง พรหมลิขิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโดยเฉพาะ เทวดาประจำตัว คำว่าเทวดาประจำตัว ปรากฏบ่อยครั้งในบทสนทนา บทสวด หรือคติชน เราได้ยินคนพูดว่า เคราะห์ดี เพราะเทวดาช่วยไว้ หรืออย่าทำบาป เดี๋ยวเทวดาหนี กลายเป็นภาพฝังใจว่า เทวดาเป็นสิ่งที่ลอยอยู่เหนือศีรษะเรา คอยกำกับชะตาชีวิต แต่ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ กลับมิได้กล่าวถึงเทวดาประจำตัวอย่างเป็นระบบ ตรงกันข้าม พระองค์กลับเน้นว่าทุกชีวิตเป็นเจ้าของกรรม กรรมดีพาไปสู่ความดี กรรมชั่วพาไปสู่ความทุกข์ ดังนั้น สิ่งที่คุ้มครองเราจริงๆ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่คือพลังแห่งกรรมที่เราสั่งสมไว้ตลอดเวลา แม้จะไม่มีข้อความใดในพระไตรปิฎกที่ยืนยันว่าทุกคนมีเทวดาประจำตัว แต่ก็มีข้อความหลายแห่งที่กล่าวถึงเทวดาในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับผู้มีธรรมะในใจ อาทิเช่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัปปุริสัง เทวารักขันติ เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครองผู้มีคุณธรรม คำนี้ไม่ได้หมายถึงโชคลาภหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สื่อว่าเมื่อใครก็ตามมีจิตอ่อนโยน มีเมตตา มีสติ และศีลธรรม พลังแห่งจิตนั้นจะดึงดูดสิ่งดี รวมถึงเทวดามาอยู่ใกล้ และเมื่อศึกษาคติความเชื่อแบบไทยพุทธที่ประสมประสานกันในสังคมไทย เราจะพบว่ามีสามสัญญาณที่ผู้คนมักเชื่อว่าเป็นสัญญาณของผู้มีเทวดาคุ้มครอง และเมื่อตีความด้วยหลักพุทธธรรม ก็สามารถอธิบายได้อย่างมีเหตุมีผลเช่นกัน สัญญาณที่หนึ่งแคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตคุณรอดจากบางสิ่งมาแล้วกี่ครั้ง โดยที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะธรรมดา ในชีวิตของคนเรานั้น บางครั้งเคราะห์ร้ายก็มาใกล้เพียงปลายเส้นผม มีหลายคนที่ประสบกับสถานการณ์อันตรายอย่างจวนเจียน เช่น เกือบถูกรถชน แต่คนขับเบรกได้ทัน เดินผ่านพื้นที่ถล่มก่อนหน้าจะเกิดเหตุเพียงไม่กี่นาที หรือเพิ่งออกจากอาคาร ก่อนที่ไฟจะไหม้ทั้งหลังในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อย และพวกเขามักกล่าวว่ารอดมาได้เพราะเทวดาช่วย คำกล่าวนี้ไม่ใช่เพียงคำปลอบใจ แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างในใจลึกๆ ที่สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยปกป้องเราอยู่ แต่ถ้ามองในทางพระพุทธศาสนา ความแคล้วคลาดนั้นมิใช่เพราะโชคหรือเทพบันดาล พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สัพเพสัตตากัมมัสสกา สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นผู้รับผลของกรรม นั่นคือถ้าเราเคยสั่งสมกรรมดีไว้ในอดีตชาติ หรือแม้แต่ในปัจจุบัน แม้ว่าเหตุแห่งภัยจะเกิดขึ้น แต่แรงกรรมดีอาจช่วยผ่อนหนักเป็นเบา หรือการไว้ก่อนจะถึงตัว กรรมดีนี้ทำหน้าที่เหมือนคลื่นพลังที่ผลักสิ่งไม่ดีออกจากเส้นทางของชีวิตเราอย่างเงียบงัน หลายคนตั้งคำถามว่าถ้าไม่ใช่เทวดา แล้วทำไมถึงรอด ในทางธรรมะคำตอบคือ เพราะบุญคุ้มครอง และในทางความเชื่อแบบชาวบ้าน บุญนั้นก็อาจแสดงตัวผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าเทวดาประจำตัว ดังนั้นหากคุณรอดจากอันตรายโดยไม่ได้คาดคิดบ่อยครั้ง อย่าลืมหันกลับมาพิจารณาว่า สิ่งนั้นอาจเป็นสัญญาณของพลังกรรมดีที่ทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์และอาจหมายความว่าคุณกำลังเดินอยู่ในทางที่ควรค่าแก่การคุ้มครอง สัญญาณที่สองได้รับความช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด ทำไมบางคนมักได้รับความเมตตา ทั้งจากคนแปลกหน้าและสถานการณ์รอบตัว โดยไม่ต้องร้องขอ ในโลกที่ผู้คนต่างแข่งขันกันเอาตัวรอด การที่ใครสักคนจะได้รับความช่วยเหลือแบบไม่หวังผลตอบแทน ดูเหมือนจะเป็นสิ่งหายาก แต่ก็ยังมีคนบางคนที่มีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ มีคนปกป้อง ดูแล ทั้งที่แทบไม่รู้จักกันเลย นี่คือสิ่งที่ผู้คนในสังคมไทย เรียกว่ามีวาสนา หรือมีเทวดาคุ้มครอง เป็นความเชื่อที่ว่าบุคคลบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้มีคนดีเข้ามาในชีวิต เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยผลักดัน ให้ชีวิตไม่ตกต่ำไปกว่านี้ ในมุมพระพุทธศาสนาปรากฏคำสอนที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และผู้ให้ย่อมไม่ขาดคนช่วย การที่เราช่วยผู้อื่นโดยไม่หวังผล อาจส่งผลย้อนกลับมาในรูปแบบที่น่าประหลาดใจ บางคนเคยช่วยชีวิตสัตว์เล็กไว้โดยไม่ได้คิดอะไร แต่วันหนึ่งกลับมีคนช่วยชีวิตเขาไว้ในภายหลัง บางคนเคยให้ทานกับคนยากจน แต่ภายหลังกลับได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่รู้จักกันเลย จึงมีคำกล่าวว่า ผลแห่งเมตตาอาจไม่มาในรูปของดอกไม้ แต่มาในรูปของคนที่ช่วยเราในวันที่เราต้องการที่สุด หากคุณเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่รู้จัก หรือมีโอกาสดีๆ ปรากฏขึ้นเสมอในยามที่ตกต่ำ นั่นอาจเป็นผลจากกรรมดีที่คุณเคยทำไว้ และตอนนี้กำลังย้อนกลับมา ผ่านรูปแบบของคนดี สถานการณ์ดี หรือโชคดี ที่บางคนเรียกว่า เทวดาแปลงกาย สัญญาณที่สาม อยู่ที่ใดที่นั่นสงบเย็น เคยไหม แค่เราอยู่เฉยๆก็ทำให้บรรยากาศรอบตัวสงบขึ้น โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย นี่เป็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อนที่สุด และสังเกตได้ยากที่สุด แต่มักจะเป็นคุณลักษณะของผู้ที่มีจิตเมตตาลึกซึ้งและมีพลังภายใน ที่เปล่งออกมาโดยธรรมชาติ บางคนมีความสงบเงียบในแววตา บางคนมีถ้อยคำที่ไม่ทำร้ายใคร บางคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก แค่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่น สบายใจ คนเช่นนี้ในคติชาวบ้านเรียกว่า คนมีเทวดาอยู่ในตัว มีวาจาอ่อนโยน ใจเป็นกุศล ไม่คิดร้ายต่อใคร และนั่นทำให้เขาดึงดูดพลังงานดี รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเทวดาให้อยากอยู่ใกล้ ในทางพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่ได้กล่าวถึงกลิ่นหอมล่องลอย หรือแสงออร่า แต่ทรงกล่าวถึงผู้เจริญเมตตาภาวนาย่อมมีเทวดารักษา เพราะจิตที่สงบ อ่อนโยนและปราศจากอกุศลนั้น เป็นที่พึงใจของเทวดาทั้งหลาย เทวดาไม่อยู่ในที่สกปรกทั้งในทางวัตถุและทางใจ แต่จะมาอยู่ในที่ที่ใจสะอาดและไม่มีการเบียดเบียน ดังนั้น หากคุณพบว่าบ้านที่คุณอยู่มักมีแต่ความสงบ ผู้คนชอบเข้ามาพูดคุยปรึกษาไม่ใช่เพราะตำแหน่ง แต่เพราะใจของคุณ หรือแม้แต่สัตว์ยังเข้าหาโดยไม่กลัว นี่คือกลิ่นของเมตตาที่ดึงดูดแม้กระทั่งเทวดา สัญญาณที่สี่รู้สึกถึงคำเตือน หรือเสียงภายในที่ช่วยให้รอดพ้น เคยไหมที่จู่ๆก็เปลี่ยนใจกระทันหัน แล้วพบว่าการตัดสินใจนั้นช่วยชีวิตหรือหลีกเลี่ยงปัญหาไปได้ หลายคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ อยู่ดีๆก็รู้สึกไม่อยากเดินเส้นทางเดิมทั้งที่เคยเดินทุกวัน ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนเปลี่ยนแผน แล้วพบว่าจุดที่กำลังจะไปเกิดอุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งฝันบางอย่างแล้วตัดสินใจระวังตัวมากขึ้น แล้วรอดพ้นจากสิ่งไม่ดี เสียงกระซิบในใจหรือแรงผลักดันที่ไม่มีเหตุผลทางตรรกะนี้ บางคนเรียกว่า ลางสังหรณ์ แต่ในทางธรรมะอาจเป็น พลังของสติและกรรมดี ที่แสดงตัวในรูปแบบของความรู้สึกละเอียดอ่อน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า โยสติมาสุขังเสติ ผู้มีสติย่อมอยู่เป็นสุข สติคือเครื่องมือสำคัญในการปกป้องตนเอง และหากจิตใจเราบริสุทธิ์ สงบและไม่วุ่นวายอยู่กับอกุศล บางครั้งสัญชาตญาณเหล่านี้ก็คือสัญญาณของสติที่ทำงานอย่างเต็มที่ หรืออาจเรียกได้ว่า เทวดาไม่ได้มากระซิบหู แต่เป็นผลของใจที่สงบพอจะได้ยินสิ่งดีๆ สัญญาณที่ห้าชีวิตไม่ถึงจุดต่ำสุด แม้ผ่านมรสุม ทำไมบางคนเจอวิกฤตหนักแต่ชีวิตก็ยังไม่พังทลาย ยังมีคนให้กำลังใจ ยังมีทางออกเสมอ ในช่วงเวลาที่ชีวิตเหมือนตกลงเหว บางคนกลับพบว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสให้ แม้จะไม่มีอะไรเหลืออยู่ ยังมีที่พึ่งทางใจ ทั้งจากครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่ธรรมะที่เคยศึกษา หรือมีเหตุการณ์บางอย่างพาให้รอดเฉียดจากการสูญเสียครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านมักพูดว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เป็นอานิสงส์ของกรรมดีที่เคยสร้างไว้ แม้จะไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์แบบในนิยาย แต่เป็นความมหัศจรรย์ของชีวิตจริง ที่ยังมีพลังบางอย่างคอยประคองไว้ไม่ให้พังไปกว่านี้ ในทางพระพุทธศาสนา ความไม่ตกต่ำจนเกินไปนี้เรียกว่า ผลของอปจายนมัย คือบุญที่เกิดจากการเคารพ อ่อนน้อม ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ และสิ่งนี้เองที่อาจกลายเป็นเบาะรองชีวิตในยามวิกฤต โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เทวดาอาจไม่ได้มีปีก แต่มีอยู่ในใจเรา ในชีวิตของทุกคนล้วนเคยมีช่วงที่เหมือน มีมือที่มองไม่เห็น คอยช่วยไว้ ไม่ว่าจะผ่านอุบัติเหตุ วิกฤตใจ หรือเรื่องไม่คาดฝันที่ควรจะแย่กว่านี้ แต่ก็รอดมาได้ คำว่า เทวดาคุ้มครอง จึงอาจไม่ได้หมายถึงสิ่งลี้ลับเสมอไป แต่คือผลแห่งกรรมดีที่คุณเคยทำไว้ คือพลังของใจที่ไม่เบียดเบียน คือเมตตาที่คุณเคยมอบให้โลกนี้ และหากคุณยังเดินต่อไปด้วยใจดี มีสติ มีเมตตา จงมั่นใจได้ว่า คุณจะไม่เดินลำพัง เพราะบุญจะคุ้มครองคุณเสมอ แม้ไม่มีใครเห็น แต่พลังของกรรมดีนั้น เงียบงันแต่ซื่อสัตย์ ขอให้คุณเป็นผู้ที่มีเทวดาอยู่ในใจ และเป็นเทวดาในชีวิตของผู้อื่นด้วยเช่นกัน สวัสดี ราตรีสวัสดีครับ